และช่วงนี้นะคะเป็นช่วงของ Design Hero นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีผลงานการออกแบบของน้องๆนักศึกษาที่เขาเนี่ยเอาจุดริเริ่มของโครงการค่ะอาจารย์มาจากการที่เขาเห็นปัญหา
ครับ ฮะ
ของศูนย์พักพิงคนตาบอดที่ดินแดงอ่ะรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีพื้นที่น้อยแล้วก็แบบไม่เพียงพอต่อการใช้งานจริงๆ
โอ้โหน้องช่างเป็นพ่อพระ
แค่จุดริเริ่มของโปรเจกต์นี้ก็ดีละ
ใจคอเป็นบุญเป็นกุศล
สุดยอดอ่ะนายเจ๋งมากสมแล้วที่เป็น
นะครับ
Design Hero
อย่าให้เห็นแถวร้านเหล้านะ อย่าให้เห็นนะ
อันนี้นะคะเป็นผลงานการออกแบบ
ทำไมเหรอ ทำไมเหรอเด็กถามทำไมเหรอผมปิดเหรอผมทำทีสิทธิ์อันนี้แล้วผมจะไปเที่ยวกลางคืนบ้างไม่ได้เหรอ
นั่นน่ะสิอาจารย์อย่าให้เห็นอาจารย์เหมือนกัน คือถ้าเห็นก็มานั่งโต๊ะเดียวกัน
อ๋อไม่ผมรู้สึกว่าโอ้โหมันยังมีเด็กที่แบบว่าให้ความสำคัญกับโปรเจกต์เพื่อสังคมอย่างนี้อยู่อีกเหรอนี่
นี่สิ
อ๋อโอเค
เราต้องส่งเสริมเห็นแบบนี้แล้วก็ยิ่งดีนะคะ
ดีดีดี
จะดีขนาดไหนแล้วอันนี้นะคะเป็นผลงานการออกแบบค่ะของนักศึกษา
Interior
ภาค interior ที่
Design รังสิต
มหาวิทยาลัยรังสิตนั่นเองค่ะ
นะครับเด็กรังสิตจะเจ๋งขนาดไหนครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
นี่ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายอภิวัฒน์สุทธิพงศ์โสพลนะครับ เรียนที่มหาวิทยาลัยรังสิตสาขาภาควิชาออกแบบภายในครับก็จะเป็นโครงการศูนย์ออกแบบศูนย์ ส่งเสริมและพัฒนาผู้บกพร่องทางสายตาครับ อย่างแรกที่ผมสนใจเนี่ยคือก่อนหน้านี้ผมได้มีข้างบ้านหรือญาติเนี่ยเขาเป็นผู้พิการทางสายตาครับผมเลยได้ไปดูแลเขาช่วงหนึ่งผมก็เลยสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะมีโอกาสได้ไปเวิร์กช็อปมาเกี่ยวกับพวกนี้ด้วยผมเลย สนใจว่าเอ้ยแล้วชีวิตความเป็นอยู่เขาต่างจากคนปกติยังไงครับ ที่เราว่าทำไมเราถึงทำโปรเจกต์นี้ฮะมันท้าทายกับงาน interior ฮะการที่เขามองไม่เห็นแต่เราจะทำไงให้ space มันดีเนี่ย ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับ interior หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น material ที่เราเลือกใช้หรือว่าสัมผัสด้านเสียงที่เราจะออกแบบยังไงเขามีสัมผัสครบทุกอย่างครับยกเว้นการมอง อย่างแรกคือไปศึกษา พื้นที่ใหญ่ก่อนที่สมาคมคนตาบอดที่ดินแดงนะฮะเราจะทำไงให้มันดีกว่าที่เขามีอยู่แล้วผมก็เลยตั้งใจว่าเราจะทำให้ชีวิตคนตาบอดเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่เราออกแบบเนี่ยเขาจะใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้เลย ก็หนึ่งและมันเก่าลงแล้วก็มันก็โทรมอะครับบางจุดที่สมาคมมีเนี่ยมันก็แค่เหมือนที่นั่งคุยเล่นแต่เราอาจจะไม่มีที่ส่งเสริมและพัฒนาเขาขึ้นไปให้มันดียิ่งขึ้นครับ โรงแรมปิกนิกครับเป็นซอยรางน้ำอยู่ตรงอนุสาวรีย์ครับพื้นที่เนี้ยละแวกเนี้ยผมว่าrelationship ของ site เนี่ยมันน่าสนใจมากครับที่ผมเลือกเพราะว่า1มันใกล้โรงพยาบาลครับ2มันเดินทางไปง่ายเพราะมันมีรถไฟฟ้า BTS สถานีอนุสาวรีย์3มันอยู่ใกล้ศูนย์การค้า King Power ที่ถนนมันก็ไปสะดวกครับบวกกับ site เนี้ยมันมีทั้งหมด4ตึกครับซึ่งขอบเขตทั้งหมดมันอยู่ที่ 1,200 ตารางเมตรซึ่งผมว่ามันเพียงพอสำหรับสมาคมสำหรับศูนย์พัฒนาแล้วส่งเสริมอะไรเงี้ยครับ อย่างคนตาดีเข้ามาในตึกแรกเนี่ยเขาจะสัมผัสได้ว่าเฮ้ยมันมีบางอย่างเปลี่ยนไปเขาก็ค่อยค่อยปรับตัวครับตึกแรกเราคนตาดี70เซนพอเข้าตึกที่2ไป จะรู้สึกว่ามันเอื้อต่อคนตาบอดมากกว่าคนตาดีครับ เขาจะได้ปรับตัวว่าเฮ้ยพอมองในมุมมองของคนตาบอดเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปในอีกรูปแบบหนึ่ง คนตาดีเนี่ยเวลาเข้ามาเขาจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับคนตาบอดไม่ว่าจะเป็นที่ผมจะใช้ทั้ง material ทั้งแสงสีทั้งกลิ่นเวลาเขาเข้ามาเนี่ยคนตาดีเขาจะค่อยๆปรับตัวจากตึกแรกมาตึก2ไปตึก3ไปตึกสุดท้ายเนี่ยมันจะมีการ develop ที่คนตาดีเนี่ยจะเข้าใจคนตาบอดมากขึ้นครับ ส่วนคนตาบอดเนี่ยพยายามทำให้มันเป็นเหมือนบ้านเขาเลยเขาจะใช้ชีวิตได้ปกติมากกว่าที่เขาไปเจอที่ศูนย์อื่น มันจะเอื้อต่อคนตาบอดโดยเฉพาะครับ แล้วที่ผมบอกว่าพัฒนาและส่งเสริมเนี่ยมันจะอยู่ในนี้เพราะว่า มีทั้งห้องสมุดมีทั้งศูนย์ฝึกนวดมีศูนย์ร้องเพลงด้านในก็จะมีพิพิธภัณฑ์ที่เราสามารถเอาคนตาบอดเนี่ยไปเป็นไกด์ ในพิพิธภัณฑ์ได้ให้เขา มีงานทำได้อธิบายได้มีโอกาสเปิดข้อมูลเกี่ยวกับคนตาบอดให้คนตาดีที่เข้ามาเยี่ยมชมในศูนย์เนี่ยได้รับรู้ข้อมูลมากขึ้นครับส่วนตึกในสุดเนี่ยจะเป็นตึกของสมาคมคนตาบอดซึ่งเขาต้องใช้งานกันอยู่แล้วในการที่พบปะพูดคุยหรือว่าประชุมอะไรเงี้ยครับ ผมว่ามันลึกซึ้งกว่าที่คนมองเห็นอย่างเช่น material ที่ผมเลือกใช้เนี่ยยกตัวอย่างในเรื่องเสียงเวลาเราเคาะเนี่ยเสียงมันจะต่างกันแต่ละพื้นที่เพราะว่าคนตาบอดเนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์หนึ่งที่เขาขาดไม่ได้คือไม้เท้าขาวครับเขาจะเคาะไปตามพื้น ซึ่งใน interior เราสามารถบ่ง บอกอาณาเขตเขาได้เลยว่า นอกจากไอ้พื้นปุ่ม เป็น dot และเป็นลายเนี่ยเรายังมีพื้นที่ต่างเสียงกันอย่างเช่น เราเดินในพื้นคอนกรีตใช่ไหมครับแต่พอเรากำลังจะเข้าไปอีกพื้นที่หนึ่งอ่ะเราวางไม้ปาเก้ไว้หรือไม้ลามิเนตครับเวลาเคาะตึกตึกตึกพอเขามาเคาะไม้เนี่ยเขาจะรู้ว่า กำลังเข้าไปอีกในพื้นอีกโซนหนึ่งครับ แต่ทั้งเนี้ยอย่างที่ผมบอกไปว่าเขาต้องสัมผัสผนังด้วยผมก็เลยมองว่าคนตาบอดเนี่ยเขามองแปลนเราไม่รู้เรื่องหรอกอนุมานว่าแปลนของคนตาบอดเนี่ยอยู่ที่ผนังครับผมก็เลยคิดว่าผนังเนี่ยการสัมผัส texture ที่มีผิวสัมผัสที่ต่างกันเนี่ยมันก็สำคัญ ว่าในรูปแบบของผิวหยาบผิวเรียบ อะไรเงี้ยครับเรามันก็สำคัญเหมือนกันครับว่าเราจะออกแบบไงให้เขาเข้าใจในจุดนี้ฮะ คนตาบอดเนี่ยเขามองไม่รู้หรอกว่ากลางวันกลางคืนครับแต่ก็จะมีส่วนที่บอดเลือนลางบอดแรกเริ่มมันก็จะมีเห็นแสงบ้างซึ่งสีที่ในงานเนี่ยผมก็จะมีสีขาวเทาดำแดงเหลืองจะเป็นหมวดสี5สีเนี่ยที่คนตาบอดทั้งเลือนลางแล้วก็ใกล้บอดเนี่ยจะเห็นชัดที่สุดครับผมก็จะนำโทนสีเนี้ยมาใช้ส่วนพวกแสงกลางวันกลางคืนเนี่ยแสงประดิษฐ์หรือแสงธรรมชาติเนี่ยเพราะว่าแสงกลางวันเนี่ยเราก็จะได้อุณหภูมิที่อุ่นสมมติว่าถ้าเป็นปูนขัดมันอะไรเงี้ยครับเวลาสัมผัสกับแดดเนี่ยมันก็จะเป็นพื้นที่อุ่นเขาก็จะรู้อุณหภูมิอะไรเงี้ยฮะขอดตรงกลางเนี่ยผมอยากให้มันมีบรรยากาศที่รีแลกซ์สำหรับคนตาบอดเวลานั่งคุยเนี่ยผมจะเลือกใช้เป็นประเภทต้นไม้ ไม้เรียกเสียงครับอย่างเช่นไม้ไผ่เวลาโดนลมก็จะเรียกเสียงหรือว่า จะเป็นไม้พวกไม้ใหญ่ไม้ตะขบเนี่ยมันก็จะเป็นไม้เรียกนกครับมันก็จะได้สัมผัสด้านเสียงที่มันผ่อนคลายอะไรเงี้ยครับ มันต้องพัฒนาครับมันไม่ควรหยุดอยู่แค่นี้ครับหนึ่งความคิดสำหรับคนตาบอดเนี่ยมันเป็นหนึ่งประกายความฝันของคนตาบอดแล้วนะคนพิการหลายๆหลายๆหลายๆประเภทเนี่ยยังต้องการความคิดเห็นความคิดหรือการพัฒนาของคนตาดีที่เข้าไปช่วยเขาอะครับฝากให้เพื่อนๆพี่ๆครับลองคิดอะไรที่เอื้อกับคนผู้พิการบ้างครับมันจะเป็นประโยชน์มาก
ตบมือดังๆ
แม้ว่านี่จะเป็นเพียงแค่นะคะโปรเจกต์สำหรับนักศึกษาที่เขาเอาไว้ใช้ตอนขณะที่เรียนอยู่
โอ้โหสุดยอด
แต่ว่าพอเห็นแบบนี้แล้วเราก็ช่วยกันเผยแพร่แล้วก็อาจจะกระตุ้นจิตสำนึกของนักออกแบบรุ่นใหญ่หรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยให้หันมาสนใจใส่ใจกับ เพื่อสังคม หรือว่ามุมมองอีกมุมมองหนึ่งสำหรับคนที่เขาไม่มีโอกาสได้มองเห็นอย่างเรา
ผู้ใหญ่จริงๆแล้วข้อจำกัดเยอะข้ออ้างก็เยอะนะครับแบบโอ๊ยถ้า
เงิน ล้วนๆใช
แต่นี่ดูน้องๆเห็นไหมครับนี่คือโปรเจกต์ที่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ง่ายผมบอกได้เลยไม่ง่ายเพราะว่าเงื่อนไขในการออกแบบเนี่ยเยอะมากนะครับน้องเขายังกล้าทำกล้าเสี่ยงเอาทีสีตัวเองมาเสี่ยงเพื่อสังคม
่ ค่ะ ค่ะ ไม่รู้ว่าจะจบ5
อันนี้แบบ
ปีหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าจะจบ5 ปีหรือเปล่านะครับสุดท้ายนะครับก็กลับไปออกแบบสถานบันเทิงดีกว่า
ง่ายดี
<laughs> เฮ้ยแต่พี่เชียร
แล้วก็อิ่ม
์สุดใจเลยน้องเชียร์สุดใจเลยนะครับผมตบมือเลยตบมือเลยนะครับแล้วก็เนี่ยครับคือทั้งหมดเนี่ยนะครับเรามองว่าบางอย่างเนี่ยสิ่งที่เราเห็นว่ามันเก่ามันใช้งานไม่ได้เฮ้ยมันกลายเป็นเก๋
สุดยอดตบมือ
เห็นไหมครับ ไม่ว่าเราดูมาตั้งแต่ต้นมีอะไรบ้างอ่ะของเก่า
อืม
ประตูเก่า เสื้อผ้าเก่า
ใช่
คลังน้ำมันเก่า
โอ้โหรวมไปถึงผลงานของน้องคนนี้ก็คือเอามาเพิ่มพื้นที่ด้วยการที่เอาโรงแรมเก่าๆที่อยู่ในละแวกนั้นเนี่ยเอามาปรับใช้ให้กับคนตาบอด
ถูก นะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้ามีภรรยาเก่าๆเก็บไว้ครับเก็บไว้อย่างดีนะครับ
เพราะเขาอาจจะสร้างรายได้สร้างคุณประโยชน์ให้กับเราได้
ก็จะดูเก๋ไปพลางๆนะครับผมเอาละครับคุณผู้ชมครับก็ เป็นความปรารถนาดีจากพวกเรานะครับในรายการดีไซน์กู้ชาติที่อยากจะเห็นสังคมมันดีขึ้นนะครับแล้วก็นำสิ่งที่มันไม่ใช้แล้วเนี่ยเอากลับมาเพิ่มมูลค่า แล้วก็กู้ชาติไปด้วยกันกับดีไซน์ครับผมคุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราได้นะครับที่นี่ทางสถานีดีไซน์
ใช่
@Design Channel นะครับ ได้เวลาทุ่มถึง2ทุ่ม
ใช่ค่ะอาจารย์นี่
นี่นะครับ แล้วก็มีเรื่องอะไรที่อยากจะพูดคุยกับพวกเรานะครับติดต่อมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้
ถ้าติดต่อมาเนี่ยเรามีรางวัลให้ไหมคะอาจารย์
ก็ติดต่อมาก่อนนะครับเพราะว่าตั้งแต่บอกมาตั้งนานยังไม่มีคนติดต่อมาเลย <laughs> ส่งมาเพราะว่าเราอยากพูดคุยกัน
นอกจากที่ดูเราทางสถานี Design at Design Channel แล้วก็สามารถไปหาเราได้ที่ทาง
ครับ
YouTube
YouTube ครับ
เพื่อกระตุ้นยอดวิวของเราสักนิดหนึ่งนะ
ครับผม
ไปช่วยกันดูนิดนึง
ครับผมตอนนี้ YouTube เราเนี่ยนะครับ เรียกว่ายอดวิวเนี่ยทะลุหลัก
10 หลักหน่วย
10 ล้าน 10 ล้าน 10 ล้านคุณผู้ชมครับ10 ล้านเนี่ยมีคน unlike เนี่ยนะครับก็10 ล้านนะครับ unlike
ก็ประมาณเดียวกันเลย
เอาละครับก็พูดคุยกันได้นะครับตามช่องทางต่างๆเหล่านี้นะครับผมวันนี้เวลาหมดแล้วขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ